สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายวรรณชาแนลอีกแล้วนะคะ มาค่ะวันนี้มันพามาแกงเผ็ดหมูเด้งค่ะเพื่อนๆ มีมะเขือยาวแล้วก็มะเขือพวงเนาะ นี่ค่ะ หมูเด้งยายวรรณ เดี๋ยวมาทำกันค่ะ ตั้งหม้อค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใส่กะทิลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้กะทิมันแตกมันก่อนเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้กะทิแตกมันเดี๋ยวมันจะใส่ ใส่น้ำพริกแกงเผ็ดไปเนาะ อืมแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อน นี่ค่ะ อันนี้พริกแกงเผ็ดนะคะเพื่อน เดี๋ยวกะทิแตกมันยายวรรณจะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะกะทิแตกมันยายวรรณใส่น้ำพริกไปแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวจะมาแกงเผ็ดหมูเด้งกันค่ะ <laughs> นะ โอเค อืม นี่แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะยายวรรณจะใส่น้ำลงไปเลยนะคะเพื่อน อืม นี่ใส่น้ำลงไปแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนยายวรรณถึงจะใส่หมูเด้งนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนาะ นี่ค่ะเพื่อนนี่คือมะเขือที่มันแช่น้ำเกลือไว้เนาะ แล้วก็เป็นนี่ค่ะ มีโหระพากับใบมะกรูดนะคะ มีแค่นี้นะคะเพื่อนใส่ตามแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวถ้ามันเดือดเดี๋ยวมันจะใส่นี่ค่ะน้ำตาลนะคะเพื่อนน้ำตาลกับผงปรุงรสเนาะ ใส่แค่นี้ค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราจะจะใส่น้ำปลาลงไปด้วยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนนี่ค่ะ ตอนนี้มันใส่ ผงปรุงรสไปแล้วนะคะเพื่อนน้ำตาลไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หมูเด้งกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนยายวรรณใส่หมูเด้งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอใส่น้ำปลาเนาะเราจะใส่น้ำปลาก่อนนะคะ ขอเติมน้ำปลานิดนึง นี่น้ำปลานะคะเพื่อน น้ำตาลยายวรรณใส่ไปละกับผงปรุงรสเนาะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดยายวรรณจะใส่มะเขือนะคะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนนี่ หมูเด้งยายวรรณเห็นไหมคะเนี่ย นี่แกงเผ็ดหมูเด้ง เดี๋ยวใส่มะเขือนะคะเพื่อนนี่ค่ะเพื่อนใส่มะเขือไปแล้วนะคะ มีมะเขือยาวกับมะเขือพวงแค่นั้นเลยเพื่อนเนี่ยค่ะ นี่แหละเนาะ <laughs> เห็นไหมคะเพื่อนน่าทานไหมคะนี่สวยงามแล้วค่ะ เดี๋ยวรอเขาเดือดเดี๋ยวถึงจะใส่ใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ โอ้โหเพื่อนดูสิคะหมูเด้งเยอะไปเลยมะเขือมีนิดเดียว ยายวรรณขอชิมดูก่อนเนาะเป็นยังไง โอเคนะคะเพื่อนๆขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ผักแล้วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆมะเขือตั้งใจให้มันเปื่อยอย่างนี้แหละนี่ค่ะ ใส่โหระพาใบมะกรูดนะคะแล้วก็พริกชี้ฟ้ามีทั้งเขียวทั้งแดงเลยเพื่อนเพราะว่าไม่มีเดี๋ยวมันก็จะ ใส่หัวกะทิลงไป ท้ายค่ะ โอเคค่ะเพื่อนเรียบร้อยนะคะแกงเผ็ดหมูเด้งยายวรรณก็ แค่นี้แหละ เรียบร้อยแล้วค่ะน่าทานไหมคะเพื่อน นี่ทำให้ดูเพื่อนลองไปทำดูนะคะ แกงเผ็ดหมูเด้ง ใส่วิญญาณผัก <laughs> ผักมันน้อยโอเคนะคะเพื่อนขอบคุณที่เข้ามาติดตามขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายวรรณด้วยนะคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ